มาดูทางข้อคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะจากทางฝากฝั่งสวด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ทางด้านของนายแพทย์ทวีวงษ์จุลกมนตรีสมาชิกวุฒิสภานะครับก็ระบุด้วยเห็นด้วยนะครับว่าหากรัฐบาลจะมีการประกาศล็อกดาวน์ควบคุมสถานการณ์ในบางพื้นที่นะครับซึ่งก็มองว่าการล็อกดาวน์ทั่วทั้งประเทศเนี่ยอาจจะกระทบต่อเศรษฐกิจเป็นวงกว้างได้ครับ นายแพทย์ทวีวงษ์จุลกมนตรีสมาชิกวุฒิสภานะครับก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์รัฐสภานะครับกับผู้สื่อข่าวนะเกี่ยวกับในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ท่านได้แสดงความห่วงใยนะครับต่อสถานการณ์ดังกล่าว พร้อมระบุด้วยว่าไม่อยากให้ประชาชนวิตกกังวล แล้วก็อยากให้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดตามหลักการ 3 อย่างนะครับก็คือหมั่นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์บ่อยๆ สวมใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดให้อยู่ในวงแคบ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ระบุด้วยนะครับว่าสถานการณ์ดังกล่าว ถึงแม้ว่าจะส่งผลกระทบในหลายด้าน แต่ในด้านการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติก็ยังคงสามารถดำเนินการไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภานะครับก็มีการดำเนินการอยู่ แล้วก็จะยังมีการพิจารณากันไปอย่างต่อเนื่อง แต่เพียงแต่หากสถานการณ์ ไม่มีความผ่อนคลายขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการประชุมอีกครั้ง ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่มีท่าทีว่าจะแพร่ขยายเป็นวงกว้างมากขึ้นนั้นเนี่ยนะครับจนนำไปสู่การประกาศล็อกดาวน์ประเทศหรือไม่ ตนก็มองว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยนะครับหากจะมีการล็อกดาวน์ทั้งประเทศ เนื่องจากอาจจะส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจของประเทศเป็นวงกว้างนะครับแล้วก็มองว่าไม่มีความจำเป็น แต่หากมีการควบคุมเป็นรายพื้นที่ไปนี่นะครับ ก็ควบคุมภายในจังหวัดด้วยนี่นะครับ ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้มากกว่า เนื่องจากขณะนี้ประชาชนก็ให้ความร่วมมือนะครับในการป้องกัน การแพร่ระบาดของโรคเป็นอย่างดี แล้วก็ไทยเองของเราก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้นั่นเองครับ